เกือบไปแล้วเอาแล้วทองดีโดนสวนทองดีทองดีทันไหม โอเคครับผมกลับมาเจอกันกับช่อง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เอ กลับมาเจอกันกับซีรีส์ของเจ้าเจ๋งทองดีนะครับผมตอนนี้เป็น อี พี ที่ สิบ กันแล้วนะครับ ก็เก้า อี พี ที่ผ่านมาขอบคุณมากๆนะครับทุกคนที่สนับสนุนกันขอบคุณมากๆเลยนะครับผมเอาละครับผมก่อนจะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจช่องทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมกดแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยครับเอาละครับแล้วก่อนเล่นเราก็มาเปลี่ยนสตั๊ดกันหน่อยนะครับทุกคนเออสีนี้มันเก่าแล้วมาเปลี่ยนเป็นสตั๊ดสีชมพูดีกว่านะครับผม <laughs> เฮ้ยอาจจะโชคดีอยู่นะครับสีชมพูหวานแหววเลยโอ้โหหวานฉ่ำเลยครับผมอ่ะคู่นี้แหละสีชมพูครับผมเอาละครับเปลี่ยนรองเท้าเปลี่ยนสตั๊ดแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนถุงมือด้วยครับผม <laughs> ชมพูก็ต้องเอาชมพูทั้งหมดนะโอ้โหหัวชมพูด้วยไหมดีไหมนี่ <laughs> ไม่เอาดีกว่าเอาแค่สตั๊ดกับถุงมือพอนะครับผมโอเคนี่แหละน่าจะเซฟอยู่นะเซฟหรือรั่วไม่รู้นะครับ <laughs> เดี๋ยวต้องไปดูกันครับก็เกมแรกของ อี พี นี้นะครับผมก็เป็นศึก เอฟ เอ ครับนะครับผมเลสเตอร์จะเปิดบ้านเจอกับแมนยูนะครับผมโอ้โหถือว่าเป็นคู่เอกนะครับผมโอ้โหเจอกันเร็วดีเหลือเกินนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับผมว่าเราจะสามารถเข้าสู่รอบต่อไปได้หรือเปล่านะครับสำหรับเลสเตอร์ซิตี้ครับเอาละครับก่อนเตะก่อนเริ่มเกมเราก็มาซ้อมนะครับผมนักเตะที่ดีต้องซ้อมครับผมก่อนแข่งครับก็สไตล์ทองดีครับผม <laughs> ซ้อมยิงครับผม <laughs> เป็นประตูที่ไม่เหมือนใครครับผมเออแล้วก็ซ้อมเซฟครับผมแล้วก็ต้องซ้อมดวลหนึ่งต่อหนึ่งครับผมอ่านี่เป็นสเต็ปของทองดีแล้วครับผมโอเคครับผม let's go เอาละครับผมยินดีทุกคนต้อนรับเข้าสู่ King Power Stadium นะครับผมวันนี้ Leicester City เปิดบ้านเจอกับ Manchester United นะครับผมในศึก เอฟ เอ ครับ ภารกิจของทองดีวันนี้ก็เหมือนเดิมครับผมไม่มีอะไรยากครับหรือเปล่า <laughs> เอาละครับผมเกมเริ่มครับ Leicester City เคลียร์เปิดเกมก่อนนะครับ เอาละมาจังหวะนี้คานุตคานุตแทงให้เจมี่วาร์ดี้ครับเจมี่วาร์ดี้โอ้โหอาจารย์เป่าครับผมจุดโทษครับ โอ้โหงานเข้าแล้วแมนยู โอ้โหแล้วมาดูจังหวะภาพช้าอีกทีครับโอ้โหไปขัดขากันนิดนึงครับผมแต่ผู้ตัดสินมองเป็นจุดโทษเลยครับ โอ้โหแล้วคนสังหารจุดโทษก็เป็นทองดีนะครับผม เจ้าเก่าหน้าเดิมครับ จังหวะดวลกับสิทธิ์เพียงโอนันน่าโอ้โหเรียบร้อยครับ ขึ้นนำก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับทองดี เออเอาแล้วผม นำก่อนแล้วครับหวังว่างานจะชิลหรือเปล่า โอ้โหจังหวะภาพช้าอีกทีครับทองดีอือหือโอนาน่าไม่ขยับเลยฮะ นิ่มๆเลยครับผมโอ้โหเทนฮากไม่พอใจครับผมเดือดเลยฮะ โอ้โหโดนขึ้นนำก่อนอย่างนี้ฮะโอ้โหเนี่ยคนสั่งหารจุดโทษ แล้วมาแล้วครับผมเจมี่วาร์ดี้แทงให้คอนวาลีดครับผมมาแล้วคอนวาลีดยังไง คานุตไหลให้เตลีเยโอ้โห บุกเมื่อไหร่ได้จบตลอดอย่างเงี้ยผมขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์จากเตลีเย โอ้โหดูบอลต่อบอลทำชิ่งในจังหวะนี้ฮะโอ้โหเตลีเยได้หลุดโล่งๆเลยครับ โอ้ซัดลูกนี้โอ้โห ไม่พลาดแล้วครับผมขึ้นนำสองศูนย์นะเทนฮากโอ้โห แล้วจังหวะนี้มาแล้วคอนวาลีดเอาแล้วเปิดเสียครับคอนวาลีดแทงให้เซิร์กเซ่โอ้โหเอาละตีไข่แตกกันได้ครับแมนยู โอ้คอนวาลีดออกบอลพลาดแล้วจบเลยนะตรงนี้ โอ้ยว่าเซิร์กเซ่โอ้โหคมเหลือเกินนะ อือหือทองดีพยายามจะออกมาปิดมุมแล้วแต่ไม่ทันนะผม โอ้โหคมเหลือเกินครับบทจะคมเซิร์กเซ่ โอ้โหได้สาวหมัดบ้างครับเทนฮาก จังหวะนี้มาเลเซียครับ มาเลเซีย โดนเปล่าจิ้มทิ้งเอาไว้ครับ แล้วได้ลูกเตะมุมครับผมเอายังไงแมนยู ลูกที่สองจะมาหรือเปล่าครับ โบกไม้โบกมือบอกเพื่อนครับผมใจเย็นหน่อยฮะ มาเลยครับลูกพี่โยนมาแล้วได้โขก ทองนี้ปัดเราทิ้งเอาไว้ครับผม เคลียร์ไปไกลเลย <laughs> ไปไกลเลย เอาละครับแล้วผู้ตัดสินเป่าจบเกมครับผมเลสเตอร์ซิตี้นำแมนยูอยู่สองประตูต่อหนึ่งครับผม เรตติ้งในครึ่งแรกของทองดีก็ได้ หกจุดเก้า ครับผม เอาละครับเริ่มครึ่งหลังมาคอนวาลีดไหลให้คานุสครับ คานุสยังไงต่อคานุส คานุสให้เจมี่วาร์ดี้ครับยิงหรือเปล่าเจมี่ เจมี่ไม่ยิงครับคานุส คานุสก็ไม่ยิงแล้วไหลให้เตริเยโอ้โหเซฟของโอนาน่าครับ แล้วจังหวะนี้มาอีกแล้วเอาได้อยู่ครับบูโน่เซิร์กเซ่ครับเซิร์กเซ่ตรงนี้ปัด ยังไม่ผ่านมือทองดีครับเอามาอีกทีนึงครับกานาโช กานาโชมาแล้วเราไหลให้เซิร์กเซ่โอ้โหฟ้าสไลด์ทิ้งไปครับ แล้วจังหวะนี้มาอีกแล้วมัสลาอุยอันโตนี่ครับไหลให้โอ้โหเคลียร์ทิ้งเอาไว้ครับผมแต่ยังได้อยู่เซิร์กเซ่ เซิร์กเซ่จะไหลให้โอ้โหฟาสช่วยอีกแล้ว แล้วจังหวะนี้มาถึงตรงนี้ขอนอนหน่อยครับแล้วผู้ตัดสินเป่าจบเกมครับผม เลสเตอร์ซิตี้เอาชนะแมนยูไปสองประตูต่อหนึ่งครับผมผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับ โอ้โห ถือว่าสุดยอดนะผมทองดี แต่ก็เสียไปหนึ่งประตูครับผมไม่ได้ clean sheet ครับเกมนี้แต่ก็ถือว่ายังดีครับผมทีมเข้ารอบครับเรตติ้งได้ หกจุดแปด โอ้โห แล้วคนที่ได้ Player of the Match ก็เป็นคานุตนะครับผมเจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยครับไม่เปลี่ยนเลย <laughs> ได้บ่อยจริงๆคานุตครับฟอร์มดีอย่างนี้ก็ติด Team of the Week ครับผมโอ้โหเลสเตอร์ติดทั้งแผงเลยครับโอ้โห สัปดาห์นี้เลสเตอร์ครองจริงๆครับโอ้โห ติดทั้งแผงเลยสัปดาห์นี้ครับเอาละครับแล้วเกมถัดไปจะเป็นบิ๊กแมตช์นะครับผมเลสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับสองจะเปิดบ้านเจอจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลนะครับผมโอ้โห เป็นบิ๊กแมตช์อีกเกมหนึ่งนะครับผมโอ้โหน่าจะมันแน่ๆฮะอันดับหนึ่งเจออันดับสองครับผมเอาละครับแล้วเดอะแอตแลนติกก็ลงข่าวนะครับผมเลสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลนะครับผมโอ้โห แล้วมาดูคอมเมนต์จากโลกโซเชียลแล้วครับผมคุณดูกุเล่ดีกว่านะครับผม ผมรู้ผู้ชนะแล้วแต่ไม่บอกคุณหรอกนี่ไม่รู้ว่าเป็นแฟนบอลของฝั่งไหนนะครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาติดตามดูกันเลยครับผมเอาละครับแล้วก่อนแข่งก็ต้องมาซ้อมเหมือนเดิมนะครับผมนักเตะที่ดีประตูที่ดีต้องซ้อมยิงครับผม <laughs> สไตล์ทองดีก็ซ้อมเซฟครับผมหน้าที่หลักครับแล้วก็ซ้อม ซ้อมขว้างบอลดีกว่านะครับซ้อมส่งบอลดีกว่าครับโอเคครับผม let's go เอาละยินดีทุกคนต้อนรับเข้าสู่ King Power Stadium นะครับผม Leicester City เปิดบ้านเจอกับไอ้ปืนใหญ่นะครับผมอาร์เซนอลนะครับ มาดูภารกิจของทองดีวันนี้ก็ไม่มีอะไรยากครับผมหรือเปล่า เอาละอาร์เซนอลเขี่ยเปิดเกมก่อนครับผมมาเลยครับ เลสเตอร์ซิตี้ได้บุกก่อนครับผมคานุตคริสเตนเซนครับ ไหวยิงโอ้โหติดบล็อกครับผมแล้วโขกทิ้งเอาเข้าทางอยู่เตเลไหลให้แล้วได้ซัดลูกนี้โอ้โหติดเซฟอยู่ครับ โอ้โหลายย่ายังไม่ผ่านนะผม แต่ยังได้เตะมุมอยู่เลสเตอร์ ขอแมนๆหน่อยพี่โยนเข้าไปก็โดนโขกทิ้งออกไปครับผม ยังได้บุกต่อครับเตริเย่ขานุชเอาหน่อยเพื่อน ขานุชโยกหลอกแล้วจะไหลให้โอ้โหโดนจิ้มทิ้ง โอ้โหเสี้ยววิครับผม และจังหวะนี้มาแล้วอาร์เซนอลซาก้าบูโยซาก้ายิงโอ้โหซาก้าโดนทองดีปฏิเสธครับผม แล้วมาต่อเตริเย่ คิดเตนเซน คิดเตนเซนครับ ยังไงคิดเตนเซน คิดเตนเซนไหลให้จะยิงไหมยิงไหมแล้วยิงจริงๆครับผมแต่ไม่เข้าประตูครับโอ้โห จังหวะหูโยกหลอกสวยแล้วจังหวะจบ มันไม่ตรงกรอบครับ แล้วผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งแรกครับผมยังเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ เรตติ้งครึ่งแรกได้ เจ็ดจุดเจ็ด เลยครับโอ้โหสุดยอดครับ แล้วเริ่มครึ่งหลังมาครับผมอาร์เซนอล คายฮาแวต ฮาแวตไหลให้ตอสซาแล้วโอ้โห แล้วเลสเตอร์ซิตี้เปลี่ยนตัวครับผมมาแล้ว เสริมเปลี่ยนเกมบุกครับผม แต่จังหวะนี้ทองดีขึ้นมาช่วยแล้วครับผม มาแล้วพระเอกมาจนได้ฮะแล้วไหลให้คริสเตนเซน ทันไหมโอ้โหยังทันอยู่ครับทองดีขอบอลแล้วทองดีซัดโอ้โห นำก่อนแล้วครับผมหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โห ขึ้นมาช่วยครั้งแรกก็ได้ประตูแล้วทองดี ด้วยอืออีกทีครับแล้วซัดโอ้โหลายยาก็ลายยานะครับผมเจอทองดีเข้าไปฮะ ตาข่ายแทบขาดบอกเลยครับผมโอ้โห อืมตีลังกาไปหนึ่งทีครับ นำก่อนนะผมหนึ่งประตูต่อศูนย์นะแล้วนำช่วงท้ายด้วยครับ จังหวะนี้มาแล้วจอร์จิโญ่ยิงก็ติดครับ แล้วโดนคิดเตนเส้นโขกทิ้งออกไป
Substitution for Arsenal. Coming off the pitch, number twenty, Jorginho,
เอาละอาร์เซนอลเปลี่ยนตัวครับผมจอร์จินโญ่โดนเปลี่ยนออกครับ
to be replaced by number fourteen, Lorenzo Pellegrini.
แล้วตอซาเล่นลูกเตะมุมลูกนี้ครับ ตอซาโอเดกาด โอเดกาดยังไงลูกพี่ยังไงครับ มีโอกาสยิงโอ้โหตรงนี้ปัดครับแหม ยังโดนทองดีปฏิเสธอยู่ครับ แล้วทองดีขึ้นมาช่วงท้ายจะได้อีกไหมทองดี ทองดียังไงครับโอ้โหไม่น่าจะได้แล้วผมทดสองนาทีแล้วผู้ตัดสินเป่าจบครับผมโอ้โห เลสเตอร์ซิตี้คว้าสามแต้มจนได้ครับในบ้านเอาชนะอาร์เซนอลจ่าฝูงไว้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหสามแต้มสำคัญมากครับเกมนี้ โอ้โหสุดๆจริงๆครับสามแต้มนี้สำคัญมากบอกเลยครับ แล้วเรตติ้งทองดีได้ แปดจุดแปด เลยครับโอ้โหสุดยอดครับเกมนี้ แล้วคนที่ได้ Player of the Match ก็ไม่มีอะไรพลิกโผครับผมก็ต้องเป็นทองดีนะครับผมโอ้โหฉลองถุงมือกับสตั๊ดใหม่นะครับผมโอ้โหสีชมพูเลยครับ ก็ได้ Player of the Match ไปครองนะครับผมสำหรับเกมนี้ครับเอาละครับแล้วก็มี ผู้ใช้ Twitter คนหนึ่งนะครับผมชื่อว่าฟูมิโกะอาโกรินะครับผมก็โพสต์ว่า วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมสำหรับทองดีนะครับผมที่ยิงประตูชัยให้เลสเตอร์ซิตี้สามารถเอาชนะอาร์เซนอลไปได้นะครับผมโอ้โห ก็ถือว่าเป็นนัดที่ดีนัดหนึ่งของทองดีนะครับผมโอ้โหถือว่าเป็นสามแต้มที่สำคัญมากๆครับของทีมครับเอาละครับแล้วมาดูผลงานโดยรวมของทองดีหน่อยนะครับผมแข่งไป ยี่สิบห้า เกมได้ สิบเก้า clean sheet นะครับโอ้โหยิงไป เจ็ด ประตูครับ เรตติ้งโดยรวมได้ แปดจุดหนึ่ง นะครับค่าประเมินตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านยูโรนะครับโอ้โห ก็แพงเกิน <laughs> แล้วสัปดาห์นี้ทองดีก็ยังติด Team of the Week อยู่นะครับโอ้โหฟอร์มดีต่อเนื่องครับผมสำหรับทองดีครับแล้วเกมถัดไปนะครับผมเลสเตอร์ยังคงเล่นในบ้านนะครับผมในศึกพรีเมียร์ลีกจะเปิดบ้านเจอกับ เบรนท์ฟอร์ดนะครับผมทีมจากอันดับ สิบสี่ เลยนะครับโอ้โหเจอบ๊วยอย่างนี้เสียวเลยครับผม <laughs> เจอบ๊วยเมื่อไหร่ฮะมักจะติดคอตลอดครับเลสเตอร์และเล่นในบ้านด้วยครับเดี๋ยวมาดูเลยครับผมเอาละครับแล้วก่อนแข่งก็ต้องเป็นนักเตะที่ดีนะครับผมก็ต้องมาซ้อมครับผมซ้อมยิงครับผม <laughs> แล้วก็ต้องทำหน้าที่หลักครับผมก็คือซ้อมเซฟนั่นเองครับสเต็ปเดิมของทองดีครับแล้วก็ต้องซ้อมส่งบอลนะผมโอเคครับ Let's go เอาละครับยินดีทุกคนต้อนรับเข้าสู่ King Power Stadium นะครับผม เลสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านเจอกับผึ้งน้อยนะครับผมอย่างเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ภารกิจของทองดีวันนี้ก็น่าจะไม่ยากครับ แล้วเลสเตอร์ซิตี้เคลียร์เปิดเกมก่อนนะผมมาเลยครับ แต่จังหวะนี้เบรนท์ฟอร์ดมาก่อนเลยคีน คีนมาแล้วดวลกับทองดีแล้วมาเซฟออกไปเอาแล้วเอาแย่งบอลกันอีกโอ้โห แล้วจังหวะนี้มาแล้วเตริเยลยิงโอ้โหวืดเลยฮะแต่ยังได้ลูกเตะมุมอยู่ครับ แล้วเบลลามาจะเล่นลูกเตะมุมลูกนี้ครับขอแม่นๆนะนะลูกพี่นะ ขอเปิดโค้งๆเข้าหัวเลยนะครับ เอาแล้วครับคอมเมนต์แมนหน่อยโยนเข้าไปแล้วไม่ได้ยังได้อยู่ฟาดยิงโอ้โหติดดีครับ ยังได้อยู่ไหมได้อยู่ครับผม มาแล้วเบลลามา ลามาไหลให้คานุชครับผม เบลลามายิงไหมยิงไหมเบลลามายิงหรือเปล่าไม่ยอมยิงครับ คิดเตเซนเบลลามาจังหวะนี้ไหลให้เตลิเยโอ้โห นาทีที่ยี่สิบเอ็ดครับผมเลสเตอร์ซิตี้ขึ้นนำเบรนท์ฟอร์ดหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากเตลิเย โอ้โหจังหวะนี้ไหลให้เตลิเยได้โล่งๆอีกแล้วครับตรงนี้ก็ไม่พลาดแล้วครับผม จังหวะไหลให้โอ้โหแล้วไหลให้สวยมากเบลลามา หลุดโล่งๆเลยครับ โทมัสแฟงก็ได้เซ็งก่อนครับ <laughs> จังหวะนี้มาแล้วคอนวาลีด คอนวาลีดโอ้โหโดนเคลียร์ทิ้งไว้ยังได้อยู่คานุส เตลิเย คานุสครับคานุสยิงไหมไม่ยิงครับเบลลามา เบลลามาซัดแล้วก็สองศูนย์นะผมโอ้โห เมื่อกี้แอสซิสต์รอบนี้ขอยิงเองแล้วเบลลามา โอ้โห ฟอร์มเทพจริงๆครับเบลลามาเกมนี้ครับโอ้โหแล้วทองดีวิ่งมาเอาทองดียังไง <laughs> มากึกมากักอยู่ด้านหลังเขาครับ โอ้โหซัดด้วยซ้ายเลยฮะคมๆเลยครับผม ดูจังหวะโอ้โหคานุตตอกส้นครับ แล้วซัดด้วยซ้ายเข้าไปเลยฮะเบลลามา จังหวะนี้ครับเปเรล่า เปเรล่าไปเองครับ แล้วคานุตคานุตกระชากไปยิงไหมคานุตคานุตซัดโอ้โห ยิงเสาแรกแล้วยังติดเซฟครับ แล้วลูกเตะมุมครับขอแม่นๆนะครับ จังหวะนี้โยนเข้าไปแล้วได้โขกโอ้โหยังเซฟได้ครับเวเดอร์การ์ด ดูจังหวะโขกของเวเดอร์การ์ดครับโขกมาโอ้โหเท้ายังเร็วอยู่ครับ เอาละครับผมเตะมุมอีกครั้งหนึ่งของเลสเตอร์ครับโยนเข้าไปหึรอบนี้รับเข้ามือแล้วครับ เอาละครับผมเอโบโมบุกมาแล้วเบรนท์ฟอร์ด เอโบโมครับ เอโบโมยิงไหมยิงไหมยิงหรือเปล่าแล้วไหลให้แล้ว ทองดียังเร็วครับ ยังไม่ผ่านมือทองดี แล้วจังหวะคานุส ยกให้ทันไหมโอ้โหยังทันอยู่ครับ แล้วคานุส คานุสโยกโอ้โห มัวแต่โยกครับไม่ได้ยิงเลยครับ แล้วผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งแรกครับผมเลสเตอร์นำอยู่สองประตูต่อศูนย์ครับ เรตติ้งในครึ่งแรกของทองดีก็ได้ เจ็ดจุดแปด ครับ แล้วเริ่มครึ่งหลังมาได้บุกครับเลสเตอร์เอาแล้วเปิดติดอีกจังหวะนี้โดนสวนแล้วครับคาร์บันโย แล้วมาแล้วหลายทีเอ็มโบโมทองดีปัดโอ้โห super save เอาเอายังไงยังไงทองดีโอ้โห ยังจะหาบอลเจอครับแหม เกือบไปแล้วเอาแล้วทองดีโดนสวนทองดีทองดีทันไหมทองดีโอ้โห โคตรด่าน่าจะสิบวันยี่สิบวันนะโอ้โหทองดี โอ้ช่วงท้ายเกม speed มันหมดแล้วขึ้นไปช่วยทีมด้านบนเมื่อกี้ โอ้โหจังหวะนี้มาไม่ทันนะ speed หมดครับทองดี นี่ก็เป็นอีกข้อเสียของการเล่นประตูสไตล์ทองดีนะครับผมโอ้โหก็ต้องวัดดวงนิดนึงครับขึ้นไปด้านบนโอ้โห แล้วผู้ตัดสินเป่าจบเกมครับผมเลสเตอร์ซิตี้เอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้สองประตูต่อหนึ่งครับผมก็ยังถือว่ายังได้สามแต้มอยู่ครับเกมนี้ ก็น่าจะโดนด่าครับผมโดนด่านิดหน่อยครับทองดี ก็ต้องมีความเสี่ยงนิดนึงครับผมเล่นประตูสไตล์นี้ครับ เรตติ้งก็ยังได้ เจ็ดจุดสี่ ครับโอ้โหถือว่าไม่แย่ครับ แล้วคนที่ได้ Player of the Match ก็เป็นเบลลามานะครับผมโอ้โหก็ต้องยกให้เขาแล้วครับทั้งยิงทั้งแอสซิสต์ครับเกมนี้ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูตารางคะแนนอันดับกันนิดนึงนะครับใครอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็จ่าฝูงตอนนี้ก็ยังเป็นอาร์เซนอลนะครับผมมีห้าสิบเก้าแต้มครับส่วนอันดับสองก็เป็นเลสเตอร์ซิตี้นะครับผมมีห้าสิบแปดแต้มครับโอ้โหห่างกันแค่แต้มเดียวเองครับ แล้วอันดับสามก็เป็นสเปอร์ครับผมมีห้าสิบสามแต้มครับอันดับสี่เป็นแมนซิตี้ครับผมมีสี่สิบเก้าแต้มครับอันดับห้าเป็นเชลซีครับผมมีสี่สิบเจ็ดแต้มครับอันดับหกเป็นลิเวอร์พูลมีสี่สิบห้าแต้มครับส่วนที่เจ็ดก็เป็นแมนยูครับผมมีสี่สิบสี่แต้มครับ ที่แปดเป็นนิวคาสเซิลนะผมมีสี่สิบสามแต้มครับโอ้โห ตารางคะแนนอันดับแปดอันดับก็ประมาณนี้นะครับผมโอ้โหก็ถือว่าห่างจากฝูงแค่แต้มเดียวนะครับโอ้โห เอาละครับผมเดินทางกันมาถึงช่วงท้ายของ อี พี ที่สิบแล้วนะครับผมสำหรับซีรีส์ของเจ้าเจ๋งทองดีนะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับก็อยากให้ทองดีทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมด้านล่างเลยนะครับ ก็ก่อนจะไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องและให้กับทองดีได้เดินหน้าต่อไปด้วยนะครับผมฝากกดให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผม See you again.